สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับ สุภาพดีไลท์อสังหา วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบ้านพฤกษ์ลดาเพชรเกษมสายสี่นะครับ ส่วนกลางของโครงการก็จะมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส แล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะครับ ให้กับเด็กๆที่มาเล่นในสนามหญ้าอย่างปลอดภัย ระบบป้องกันดีมาก เดี๋ยววันนี้เราก็มีสาวน้อยคนหนึ่งนะครับ จะมาพาไปชมบ้าน พาไปดูบ้านเลขที่ หนึ่งหกเก้าทับสามเจ็ดหนึ่ง นะครับ อ่า ซึ่งบ้านหลังนี้มี อ่า ความกว้างนะครับ ของพื้นที่บ้านทั้งหมดนี้ เจ็ดสิบแปด ตารางวานะครับ อ่า เข้ามาในบ้านนะครับ ก็จะพาไปดูห้องทำงานก่อนห้องออฟฟิศนะครับ เป็นห้องสองชั้นนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย อ่า โซฟา ทีวีนะครับ ให้ฟรีๆเลย และพร้อมติดแอร์ให้นะครับ ชั้นหนึ่ง ฟังก์ชันการทำงานนะครับ อ่า built-in เฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองต่อเลยครับ น้องเชียร์พาไป อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของด้านล่าง ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง อ่ะ แล้วก็ไปดูชั้นสองก่อนนะครับ วิวสามร้อยหกสิบองศานะครับ อืม สามารถดูที่ชั้นสองนี้ได้เลยนะครับ อ่า ข้างบนก็จะ อ่า เป็นห้องนันทนาการนะครับ สามารถนั่งเล่นนั่งคุยต้อนรับเพื่อนได้ ข้างบนก็แต่งไปด้วยไฟ แอล อี ดี นะครับ กลางคืนหลากสีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ชั้นสอง สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่งก่อนเนาะ ไป อ่า ชั้นหนึ่งก็ประกอบด้วยโถงกลางนะครับ อ่า โซฟามีให้พร้อมทีวีตรงนี้นะครับ ทีวีให้เลยนะครับ เก้าสิบ นิ้วนะครับ อ่า ทีวี เก้าสิบ นิ้ว ชั้นหนึ่งก็จะประกอบด้วย หนึ่งห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องนอนนะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ สามคูณสี่ เมตรนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวแถมแอร์ built-in เฟอร์นิเจอร์นะครับ อย่างดีนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่งครับ นี่คือห้องครัวนะครับ built-in ห้องครัวนะครับ มีเตาไมโครเวฟ ฮูดดูดควัน ครบครันนะครับ ตู้เย็นแถมให้ฟรี ฮูดนี่มีสองตัวนะครับ อ่า มูลค่ากว่า หนึ่งแสนบาทนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฮูดหรือว่านี่ครับ ตู้อบไมโครเวฟ อ่า ตู้เย็น ตู้เย็น ยี่สิบเอ็ด คิวครับ นี่ และที่สำคัญนะครับ เครื่องกรองน้ำในบ้านนะครับ ดี โอ เอส นะครับ ราคาหลายหมื่นเลยนะครับ แถมไม่ฟรี อ่า เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันนะครับ ชั้นสองก็จะมีสองห้องนอนนะครับ อ่า ดูห้องนอนได้ก่อนเลย น้องเชียร์พาไป อ่า ห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะครับ ห้อง Master Bedroom อ่าก็มีทีวีแอร์นะครับ แล้วก็ข้อดีของบ้านหลังนี้นะครับอ่าจะ ติดตั้ง อ่าระบบระบายอากาศนะครับทำให้บ้านเราเย็นตลอดเวลานะครับซึ่งจะอยู่ตามมุมต่างๆของบ้านนะครับมีห้องน้ำในตัวอ่าเดี๋ยวไปดูห้องที่สองนะครับอ่านี่ จะห้องเล็กกว่าห้องแรกมาหน่อยนะครับก็เป็นห้องอ่า สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า นะครับห้องนี้ก็ประดับประดาไปด้วย แอร์แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ built-in และห้องน้ำในตัวห้องนี้จะกว้างนะครับห้องน้ำหลังนี้อ่าแล้วก็แถมทีวีให้นะครับและนี่เอ้ย ที่สำคัญมีสัญญาณกันขโมย ทุกๆประตูนะครับถ้าเกิดประตูไหนที่ว่าเราปิดไม่สนิทนะครับก็มันก็จะส่งสัญญาณให้กับเจ้าของบ้านรู้นะครับแล้วก็ ถ้ามีขโมยเข้ามาก็จะส่งสัญญาณไปที่อ่ารปภนะครับของหมู่บ้านนะครับทำให้บ้านหลังนี้ อยู่อย่างปลอดภัยนะครับนี่กลางคืนนะครับช่วงเย็นๆนะครับเปิดไฟอย่างสวยงามนะครับเวลาเรามีสังสรรค์ข้างบนนะครับ อ่า ส่วนอ่าเรื่องการจอดรถไม่มีปัญหานะครับ อ่าตรงนี้จะ มีถนนที่กว้างนะครับแล้วก็ในบ้านจอดรถได้สองคันนะครับแล้วก็ในนอกบ้านเนี่ยได้สองคันนะครับ แต่ว่าส่วนมากคนแถวนี้เขาก็จอดกันในบ้านนะครับอ่ามีสนามหญ้าไว้เดินเล่นนะครับ ประตูเปิดของบ้านหลังนี้ก็จะเป็นใช้รีโมทนะครับแล้วก็ มีการ โครงการก็จะมีการเก็บขยะนะครับ อาทิตย์ละสองครั้งนะครับ อาทิตย์ละสองครั้งนะครับ ท่านใดที่ อยาก สนใจบ้านหลังนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ มีของแถมให้มากมายนะครับอย่างเช่นหูดตัวนี้ก็ แถมให้สองเครื่องนะครับแล้วก็มีเครื่อง อ่ามีตู้เย็นให้สองตัวแล้วก็เครื่องซักผ้าก็แถมให้นะครับให้หมดเลยพร้อมอยู่ เอากระเป๋าใบเดียวมาก็สามารถที่จะอยู่ได้แล้วนะครับนี่เครื่องกรองน้ำตัวนี้รับประกันเลยว่า ท่านจะไม่ได้ใช้น้ำที่สกปรกนะครับสะอาดแน่นอนนะครับ อืม ก็มีห้องนันทนาการด้านบนนะครับ นี่ครับวิวข้างบนชั้นสองของห้องนันทนาการเรานะครับ นี่สวยงามไหมครับ อ่า สำหรับบ้านหลังนี้นะครับมีแอร์ทั้งหมด ห้าตัวทีวีสี่เครื่องนะครับหนึ่งเครื่องเก้าสิบนิ้วอีกสามเครื่องเป็นห้าสิบห้านิ้วนะครับคุ้มจริงๆครับพร้อมอยู่ทุกอย่างเลยอ่าเพียงแค่มีกระเป๋าใบเดียวท่านก็สามารถที่อยู่บ้านหลังนี้ได้แล้วนะครับอ่า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก หนึ่ง สี่ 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 หนึ่ง สุภาพอสังหาสวัสดีครับ